และนี่คือ Battle Mob การเฟ้นหาสุดยอดม็อบม็อบที่เก่งกาจที่สุด โคตรเก่งโคตรละเก่ง ไปดูกติกากันเลยดีกว่า ไป โลกที่ถูกฉีกออกจากความเป็นจริง ท่ามกลางซากเมือง ที่ผุพัง เพลิงโหมกระหน่ำที่นี่ไม่มีใครยืนหยัดได้นานนัก ที่นี่คือสนามแห่งความวุ่นวาย สนามมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ถูกทำมาจาก bedrock และถ้าหากว่าใครต้องการจะหนีไม่ต้องห่วง ใช่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าต่อมาเป็นในเรื่องของกติกาในการแข่งขันในครั้งนี้ นี่คือกล่องที่ใช้บรรจุผู้แข่งขันของเราทั้งหมด หลังจากนี้ผมจะเรียกกล่องว่า chest ก็แล้วกัน อย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะ ผู้แข่งขันเยอะมาก ผมก็เลยแบ่งออกเป็น chest แต่ละ chest ซึ่งก็หมายถึงว่าในแต่ละ EP จะมีแค่การต่อสู้ระหว่าง chest หนึ่ง chest ท่านผู้ชมเข้าใจไหมจะเอาง่ายๆเลยก็คือในแต่ละ EP จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างคู่ต่อสู้ในแต่ละกล่อง ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยกล่องที่หนึ่ง และหลังจากที่เราสามารถที่จะคัดเลือกม็อบที่เก่งที่สุดในกล่องนั้นได้แล้ว เราจะเก็บเขาไว้เพื่อที่จะเอาไปประชันกับกล่องอื่น หรือผู้ชนะที่ชนะจากกล่องอื่นมาอีกทีหนึ่ง ส่วนคู่ไหนที่ไม่ตีกัน ผมก็จะเก็บคู่นั้นไว้ แล้วค่อยเอามาสู้กับม็อบตัวอื่นจากกล่องอื่นอีกทีนั่นเองครับผม และนี่คือ chest ที่ 9ฮ่าฮ่าในแค่ภาพตัวอย่างนะ ซึ่งคุณไม่รู้หรอก และผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าม็อบไหนอยู่ในกล่องไหนบ้าง แต่ว่าในวันนี้ คู่แรกจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างโกดกับวิญญาณหญิงสาวผู้ส่งเสียงกรีดร้อง เพื่อย้ำเตือนถึงความตายที่กำลังจะมาถึง ขอเชิญพบกับการต่อสู้กันระหว่างโกดและแบนซี
Run away. Beware. Run. Look what he's done to me. Run away.
และผู้ชนะก็คือแบนซี ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างสัตว์ประหลาดกินเนื้อคนในตำนานของชนเผ่าออกกองควิน ขอเชิญพบการต่อสู้กันระหว่างวินดิโก้กับแบนชี
The ghoul is commonly found in forest and sparse eerie forest biomes. It has a skeleton-like body.
ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้นั่นเอง ต่อไปเป็นการต่อสู้ระหว่างโคโยตี้ครับผมนะเวนดิโก้ต้องสู้กับโคโยตี้ชนะครับรอบนี้ <laughs> ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้นั่นเองครับผม และต่อไปจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างทิมเบอร์วูฟกับเวนดิโก้ ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง White-tailed Deer กับเวนดิโก้ ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างคูเกอร์กับเวนดิโก้ ผู้ชนะคือเวนดิโก้ จะเน้นโก้เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเดินเข้ามา ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างวูเวอรีน กับเวนดิโก้ ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้ <laughs> ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างลิงเทล กับเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างไจแอนท์บอ กับเวนดิโก้ ผู้ชนะคือเวนดิโก้ ต่อไปจะเป็นเอล ที่จะไปสู้กับเวนดิโก้ ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างสกินวอล์กเกอร์กับเวนดิโก้ ผู้ชนะก็คือเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างชูบาคาบรากับเวนดิโก้ ผู้ชนะคือเวนดิโก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างฮาวเลอร์กับเวนดิโก้ ผู้ชนะคือเวนดิโก้ สิ่งมีชีวิตกินมนุษย์หรือวิญญาณชั่วร้ายที่ปรากฏในตำนาน ขอเชิญพบกับการต่อสู้กันระหว่างเวชูเกกับเวนดิโก้ และผู้ชนะคือเวชูเก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างแคสสแควตบิ๊กฟุตกับเวชูเก้ ผู้ชนะคือเวชูเก้ไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างเบนด้า กับเวนชูเก้ ผู้ชนะคือเวนชูเก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างเจฟเดอะคิลเลอร์กับเวนชูเก้ ผู้ชนะคือเวนชูเก้ ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างไซเรนเฮดกับเวชูเก้ และผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Pyramid Head กับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างซอลอนเนอร์กับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Xenomorph กับ Siren Head ผู้ชนะก็ยังคงเป็น Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Demogorgon กับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง The Rake กับ Siren Head ผู้ชนะคือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างไมเคิลเดวี่กับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Smile Dog กับ Siren Head ผู้ชนะคือ Siren Head
What a deceptive calling.
ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่าง Springtrap กับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างโกกับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างอาโอนิกับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head ต่อไปเป็นการต่อสู้กันระหว่างซิกกับ Siren Head ผู้ชนะก็คือ Siren Head นั่นเองครับผมนะและเราได้ดำเนินมาจนถึงในคู่สุดท้ายของ chain ที่ 9 กันแล้วครับผมนะเขาคือใครครับผมก็คือ Sonic .exe นั่นเองครับผม จู่ๆ Sonic.exe ได้จากหายไปกับผมเลยได้เปิด map ดูและปรากฏว่าไม่มีชื่อหรือตำแหน่งของ Sonic.exe ปรากฏอยู่ใน map และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้ที่หนึ่ง เขาผู้นั้นก็คือ สิ่งมีชีวิตที่มักจะซ่อนตัวและหลอกล่อให้เหยื่อติดกับ Siren Head ดูกันมาถึงตอนนี้เลยเหรอครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะ และต่อไปจะเป็นการต่อสู้ของเชนที่ 10 จะเป็นยังไงกันนั้น แล้วถ้าอยากดูเร็วๆต้องทำไงอ่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Battle Mob Mob Battle และหลังจากนี้นั้นจะเป็นอะไรกันนั้น จะเป็นการต่อสู้แบบไหน จะเป็นม็อบอะไรบ้าง เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมนะ อ้าวแล้วถ้าอยากดูเร็วๆต้องทำไงอ่ะ ก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เป็น membership หรือว่าสมาชิกกับเราเนี่ย คุณก็อาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป ยกตัวอย่างเช่น การได้รับข่าวสารก่อนใคร รวมถึงการได้ดูคลิปก่อนคนอื่นด้วย รวมถึงการได้ปลดล็อกสติกเกอร์กิตติมศักดิ์แต่นี่ไม่ใช่วิธีเดียวในการสนับสนุนผมนะครับ ยังมีอีกหลายวิธีเลย ยกตัวอย่างเช่น การกดไลค์ กดแชร์ หรือแม้กระทั่งการกดติดตาม เท่านี้ก็ช่วยผมได้มากแล้วละครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนที่ทั้งกดสมัครสมาชิก และกดไลค์กดตามกดแชร์ ขอบคุณจริงๆครับผมต้องไปละงั้นไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปหรืออะไรก็ตามเออใช่ช่องผมไลค์ด้วยโอเคไปนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วครับ